การรั่วไหลของเอกสารเจรจาลับสุดยอดระหว่างรัสเซียกับสหรัฐและชาติตะวันตกได้กลายเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่สั่นสะเทือน ทั้งวงการการทูตยุโรปภายในเอกสารมีรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับท่าทีและเงื่อนไขที่ฝ่ายตะวันตกหวังจะผลักดันให้มอสโกยอมรับเมื่อข้อมูลเหล่านี้ถูกตีพิมพ์ในสื่อใหญ่ทั้งนิวยอร์ก ลอนดอน และบรัสเซลส์ผู้นำฝั่งตะวันตกเชื่อทันทีว่าพวกเขาสามารถใช้กระแสข่าวเป็นคันโยกเพื่อกดดันรัสเซียให้ยอมถอยและยอมเดินตามเกมที่ตะวันตกเป็นผู้กำหนดแต่สำหรับมอสโกนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุเล็กน้อยหากแต่เป็นการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ที่มีเป้าหมายทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจบนโต๊ะเจรจาโดยตรง การเปิดเผยข้อมูลลับเช่นนี้เท่ากับการประกาศต่อหน้าสาธารณะว่าการเจรจาที่ควรเกิดขึ้นหลังฉากถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเมื่อความลับไม่ใช่ความลับอีกต่อไป รัสเซียจึงมองว่าโต๊ะเจรจานั้นพังทลายตั้งแต่วินาทีแรกที่ข่าวหลุดออกมาและนั่นคือสัญญาณเริ่มต้นของการเปลี่ยนทิศทางความขัดแย้งทั้งภูมิภาคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทันทีที่ข่าวการรั่วไหลของเอกสารลับเผยแพร่ออกไป มอสโกไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวในการส่งสัญญาณตอบโต้ ปูตินประกาศชัดเจนว่ารัสเซียจะไม่เจรจาภายใต้แรงกดดันและจะไม่ให้อภัยผู้ทรยศ คำกล่าวสั้นๆแต่เฉียบเหมือนคมมีดนี้ ทำให้ทั้งวอชิงตัน ลอนดอน และบรัสเซลส์ต้องตกตะลึง เพราะมันหมายถึงประตูเจรจาถูกปิดลงในทันทีโดยไม่เหลือช่องว่างให้ตีความหลังคำประกาศนั้นรัสเซียเริ่มดำเนินการจริงอย่างรวดเร็วเคมลินสั่งปิดช่องทางสื่อสารลับ ที่เคยใช้ประคองการพูดคุยมาตลอดหลายเดือน ไม่ว่าจะเป็นสายตรงระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงช่องทางทหารทูตหรือระบบประสานงานเบื้องหลัง ทุกอย่างถูกตัดขาดเหมือนปลั๊กหลักถูกดึงออกจากผนังความเงียบที่เกิดขึ้นไม่ใช่สัญญาณของความลังเลแต่คือการประกาศอย่างเป็นทางการว่ายุคการทูตได้สิ้นสุดลงชั่วคราวในมุมมองของรัสเซียเมื่อความเชื่อใจถูกทำลายเครื่องมือที่เหลืออยู่มีเพียงอย่างเดียวพลังทางทหาร จากจุดนี้เองภาษาแห่งการทูตถูกวางไว้ข้างหลังและภาษาแห่งอำนาจถูกยกขึ้นมาแทนไม่ใช่คำพูดบนโต๊ะประชุมแต่เป็นแรงสั่นสะเทือนของปืนใหญ่แสงจากหัวรบจรวดและปฏิบัติการทางทหารที่ตอบโต้แบบเป็นชั้นๆนี่ไม่ใช่การโกรธชั่ววูบแต่เป็นกลยุทธ์ที่คำนวณอย่างเยือกเย็น รัสเซียต้องการส่งสัญญาณให้ชัดเจนว่าหากตะวันตกเลือกเล่นเกมข้อมูลเพื่อกดดัน มอสโกก็พร้อมตอบกลับด้วยภาษาที่ตะวันตกไม่อาจควบคุมได้นั่นคือพลังกำลังรบ ซึ่งตั้งแต่วินาทีที่ประตูเจรจาถูกปิดเสียงปืนคือภาษาหลักที่ดังขึ้นบนเวทีโลกแทนคำพูดของนักการทูตหลังประตูการทูตถูกปิด รัสเซียไม่เลือกเดินเกมรบแบบเดิมอีกต่อไป ไม่ได้ใช้วิธีเปิดยุทธการขนาดใหญ่เพื่อยึดพื้นที่อย่างรวดเร็วแต่กลับเปลี่ยนมาใช้ยุทธศาสตร์ที่อันตรายและได้ผลมากกว่านั่นคือสงครามบั่นทอนกำลัง War of Attrition ซึ่งเน้นการค่อยๆลดกำลังของฝ่ายตรงข้ามให้เสื่อมลงทีละชั้นอย่างต่อเนื่อง จนสุดท้ายแม้ไม่ถูกตีแตกในทันทีก็ยืนไม่ไหวด้วยตัวเอง ยุทธศาสตร์นี้ไม่ได้วัดผลจากจำนวนพื้นที่ที่ยึดได้ แต่จากความสามารถในการรบที่ลดลงเรื่อยๆของยูเครน รัสเซียเลือกโจมตีแบบแม่นยำเฉพาะจุด ไม่ใช่หว่านยิงทั่วพื้นที่ แต่เป็นการเจาะจุดสำคัญที่เป็นหัวใจของความอยู่รอดของกองทัพยูเครน การโจมตีมีจังหวะต่อเนื่อง ช้าแต่หนัก และกดดันทุกด้านจนฝ่ายตรงข้ามไม่มีโอกาสฟื้นตัว เป้าหมายหลักของยุทธศาสตร์บั่นทอน มี สาม กลุ่มสำคัญ มีงี้ ตัดเส้นทางลำเลียงอาวุธ กระสุน supply line รัสเซียใช้ทั้งปืนใหญ่โดรน และขีปนาวุธพิสัยกลาง โจมตีเส้นทางลำเลียงยุทธปัจจัยอย่างแม่นยำ ถนนหลัก สะพานลำเลียง และเส้นทางรถไฟหลายสายถูกทำลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพถูกตัด การส่งกระสุนไปแนวหน้าเริ่มล่าช้า บางแนวรบต้องรอกระสุนเป็นวัน ทำให้ความสามารถในการยิงตอบโต้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดหมื่น โจมตีคลังเชื้อเพลิง คลังอาวุธและศูนย์ซ่อมยุทโธปกรณ์ คลังน้ำมัน คลังเก็บกระสุน และโรงซ่อมรถถัง คือหัวใจการรบที่ทำให้กองทัพยังขยับได้ รัสเซียใช้โดรนนกคามิคาซีและขีปนาวุธเจาะเกราะในการทำลายจุดเหล่านี้ เมื่อเชื้อเพลิงหาย รถถังและยานเกราะแนวหน้า ก็กลายเป็นเพียงก้อนเหล็กไร้ประโยชน์ ส่วนการขาดศูนย์ซ่อมทำให้ยุทโธปกรณ์ที่เสียหายไม่สามารถกลับเข้าสู่สนามรบได้ทันเวลา ความพร้อมรบลดลงแบบถาวรไม่ใช่แค่ชั่วคราว เล่นงานระบบพลังงาน ไฟฟ้า และโครงข่ายสื่อสารของกองทัพ สถานีพลังงาน สถานีย่อยไฟฟ้า โครงข่ายเรดาร์ และระบบสื่อสารทหารถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง เมื่อไฟฟ้าไม่เสถียร เรดาร์ทำงานผิดพลาด ระบบป้องกันทางอากาศตอบสนองช้าลง สัญญาณสื่อสารติดขัด ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้กองทัพยูเครนเคลื่อนไหวได้ช้าลงและพลาดมากขึ้น ยิ่งอากาศหนาวจัด ระบบทำความร้อนที่พึ่งไฟฟ้า ยิ่งกลายเป็นจุดอ่อนที่ถูกโจมตีซ้ำ ผลกระทบแนวหน้าค่อยๆ อ่อนแรงลงทุกวัน เมื่อเส้นทางลำเลียงถูกตัด เมื่อคลังเชื้อเพลิงและคลังอาวุธถูกทำลาย เมื่อระบบซ่อมบำรุงล่ม เมื่อไฟฟ้าและสื่อสารถูกรบกวน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือกองทัพยูเครน เริ่มประสบปัญหาอย่างชัดเจน กระสุนปืนใหญ่ไม่เพียงพอ รถถังยานเกราะไร้เชื้อเพลิง อาวุธหลายชิ้นเสีย แต่ไม่สามารถซ่อมทัน ทหารแนวหน้าขาดเสบียงและกำลังใจ ความสามารถในการตอบโต้ลดลงอย่างต่อเนื่อง นี่คือยุทธศาสตร์ที่ไม่ต้องการชัยชนะ โดยการบุกทะลวง แต่ต้องการชัยชนะจากการทำให้ฝ่ายตรงข้ามยืนไม่ไหวด้วยตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไปยูเครนจะถูกบีบให้ล่าถอยไม่ใช่เพราะถูกตีแตก แต่เพราะไม่มีทรัพยากรเหลือให้สู้ต่อ และนั่นคือเป้าหมายที่แท้จริงของรัสเซีย สถานการณ์ในสนามรบยูเครนเริ่มปรากฏสัญญาณอันตรายอย่างชัดเจนที่สุดในรอบหลายเดือน หลายหน่วยรบรายงานตรงกันว่ากระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอ ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของการยิงสนับสนุนแนวหน้ากำลังขาดแคลนอย่างรุนแรงจนแทบไม่สามารถรักษาอัตราการยิงเดิมได้ จากเดิมที่สามารถยิงตอบโต้เป็นชุดใหญ่กลับต้องลดลงเหลือเพียงเศษเสี้ยวของจำนวนเดิมทำให้แนวป้องกันที่เคยแข็งแกร่งเริ่มเปราะบางอย่างน่ากังวลความรุนแรงยิ่งทวีขึ้น เมื่อเส้นทางลำเลียงยุทธปัจจัยหลายสายถูกโจมตีซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นถนนหลักสะพานหรือลานขนส่งยุทโธปกรณ์ทำให้กองทัพต้องหันไปใช้เส้นทางรองที่อ้อมไกลกว่า ถนนบางช่วงเป็นเพียงทางลูกรังทำให้ขบวนลำเลียงต้องใช้เวลานานขึ้นหลายชั่วโมงหรือหลายวัน ความล่าช้านี้หมายความว่าหน่วยรบแนวหน้าอาจต้องรอเสบียงและกระสุนในสภาพสุ่มเสี่ยงต่อการถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องโดยไม่สามารถเสริมกำลังได้ทันเวลาด้านจิตใจของทหารยูเครนก็ได้รับผลกระทบไม่แพ้กัน การถูกโจมตีทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างไม่หยุดพักทำให้เกิดความเหนื่อยล้าสะสม หลายหน่วยรายงานว่าทหารเริ่มมีความรู้สึกว่าแนวหลังกำลังปล่อยให้แนวหน้าเผชิญชะตากรรมเพียงลำพังเพราะการสนับสนุนจากหลังบ้านเริ่มลดลงทั้งอาวุธกระสุนและยุทโธปกรณ์ซ่อมบำรุงล้วนไม่เพียงพอ ความรู้สึกว่าตนสู้ในสนามรบที่ไม่เท่าเทียมทำให้กำลังใจของทหารร่วงลงอย่างรวดเร็วผลรวมของปัจจัยทั้งหมดคือแนวหน้าที่เคยอัดแน่นด้วยพลังการรบ เริ่มบางลงทั้งในเชิงกำลังพล ยุทโธปกรณ์และสภาพจิตใจ ขณะที่แนวหลังก็ไม่สามารถเสริมเติมพลังได้ทัน สถานการณ์การรบของยูเครนจึงกำลังเข้าสู่ภาวะที่ยากลำบากอย่างที่สุด ภาวะที่ศัตรูรุกไล่กดดันอย่างต่อเนื่องแต่กำลังเสริมจากด้านหลังกลับลดลงทุกวันในขณะที่สนามรบกำลังทวีความร้อนแรงกลับเกิดภาพตรงกันข้ามในยุโรปและสหรัฐอเมริกา พันธมิตรสำคัญของยูเครนเริ่มแสดงสัญญาณหมดแรงอย่างชัดเจนที่สุดนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นสหภาพยุโรปซึ่งเคยยืนหยัดสนับสนุนยูเครนอย่างแข็งขัน บัดนี้กำลังเผชิญความแตกแยกภายในเกี่ยวกับงบประมาณช่วยเหลือรอบใหม่หลายประเทศไม่พร้อมแบกรับภาระทางเศรษฐกิจที่สูงขึ้นทั้งจากราคาพลังงานเงินเฟ้อ และการชะลอตัวของเศรษฐกิจในภูมิภาค การถกเถียงในสภายุโรปจึงยืดเยื้อ ทำให้การอนุมัติเงินช่วยเหลือถูกเลื่อนซ้ำแล้วซ้ำเล่าขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้สนับสนุนด้านอาวุธรายใหญ่ที่สุดของยูเครนก็ติดหล่มความขัดแย้งทางการเมืองภายในอย่างหนัก พรรคการเมืองแบ่งเขาจนทำให้แพ็กเกจช่วยเหลือทางทหารใหม่ ไม่สามารถผ่านสภาได้ตามกำหนดความล่าช้านี้ทำให้กำลังเสริมที่ยูเครนคาดหวัง เช่น ระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ กระสุนปืนใหญ่หลายแสนชุด หรือรถเกราะสนับสนุนแนวหน้าต้องหยุดรออย่างไร้กำหนด นอกจากการเงินและอาวุธแล้ว โครงการสนับสนุนด้านอื่นๆ ก็ได้รับผลกระทบตามมา ทั้งการฝึกกำลังพลในยุโรป การซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ในโปแลนด์และสโลวาเกีย รวมถึงสายการผลิตกระสุนที่เคยเร่งเดินเครื่องเพื่อส่งให้ยูเครน บางโครงการถูกชะลอ บางโครงการต้องหยุดชั่วคราว เพราะงบประมาณร่อยหรอและแรงสนับสนุนจากสังคมตกต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด ภาพรวมทั้งหมดทำให้ยูเครนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากที่สุด ด้านหน้าต้องรับแรงกดดันทางทหารจากกองทัพรัสเซียที่รุกคืบอย่างเป็นระบบและไม่ลดจังหวะ ด้านหลังพันธมิตรหลักกลับอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ทำให้ความช่วยเหลือที่เคยเป็นเสาหลักเริ่มสั่นคลอน ยูเครนจึงเหมือนถูกหนีบไว้กลางกลไกยักษ์ ด้านหนึ่งคือพลังทหารรัสเซียที่บั่นทอนอย่างต่อเนื่อง อีกด้านคือความเหนื่อยล้าของตะวันตกที่เริ่มถอนแรงสนับสนุนทีละน้อย ปล่อยให้เคียฟต้องต่อสู้ด้วยทรัพยากรจำกัดลงทุกวัน และอนาคตที่ไม่แน่นอนมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากได้เปรียบในสนามรบ ปูตินไม่หยุดเพียงการใช้กำลังทางทหาร แต่เปิดฉากสมรภูมิใหม่ ที่ทรงพลังไม่แพ้ปืนใหญ่ นั่นคือสงครามการเงินและเศรษฐกิจที่มุ่งโจมตีหัวใจของสหภาพยุโรปโดยตรง มาตรการแรกคือการประกาศยึดทรัพย์สินทั้งหมดของบริษัทตะวันตกที่ถูกระงับการดำเนินงานในรัสเซียทั้งโรงงานผลิตรถยนต์ โรงงานปิโตรเคมี เครือข่ายโลจิสติกส์และศูนย์กระจายสินค้า ซึ่งมีมูลค่ารวมหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ทรัพย์สินทั้งหมดถูกเปลี่ยนสถานะเป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐรัสเซีย ในทันที โดยไม่มีการชดเชยทำให้บริษัทใหญ่จากเยอรมนี ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ และสหรัฐสูญเสียผลประโยชน์ไปในพริบตา ขั้นตอนต่อมาคือมาตรการกดดันเชิงกฎหมาย มอสโกยื่นคำร้องและประกาศท่าทีแข็งกร้าวต่อระบบการชำระเงินยูโรเคลียร์ หัวใจสำคัญของธุรกรรมการเงินยุโรป เพียงประกาศเตือนทางกฎหมายไม่กี่ครั้ง ก็เพียงพอทำให้ตลาดการเงินยุโรปผันผวนทันที หลายธนาคารเผชิญความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง นักลงทุนเริ่มหวั่นไหว และตลาดตราสารหนี้บ่งชี้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด รัสเซียยังเดินเกมเสริมความได้เปรียบด้านพลังงาน โดยจำกัดปริมาณส่งออกก๊าซและน้ำมันเข้าสู่ยุโรปในช่วงเวลาสำคัญ ทำให้ราคาพลังงานในยุโรปพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ต้นทุนการผลิตในโรงงานต่างๆ เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเหล็ก ปิโตรเคมี โลจิสติกส์ และภาคพลังงานทดแทน ที่ต้องพึ่งพาวัตถุดิบนำเข้า ส่งผลให้โรงงานจำนวนมากต้องหยุดสายการผลิตหรือปิดตัวถาวร ผลกระทบทางเศรษฐกิจเริ่มขยายวงกว้าง ภาคธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็ก เอส เอ็ม เอส ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจยุโรป ได้รับผลกระทบหนักที่สุด หลายแห่งต้องล้มละลายเพราะต้นทุนพุ่งสูงจนไม่สามารถแข่งขันได้ เงินลงทุนจากต่างชาติไหลออกจากสหภาพยุโรปมากกว่า หนึ่งแสนล้านยูโรในช่วงไตรมาสเดียว ทำให้เศรษฐกิจหลายประเทศเข้าสู่ภาวะชะลอตัว แตะระดับวิกฤต เมืองในแถบทะเลบอลติก เช่น เอสโตเนีย ลัตเวีย และลิทัวเนีย ซึ่งเคยเป็นแนวหน้าของมาตรการคว่ำบาตรรัสเซีย ต้องเผชิญผลย้อนกลับอย่างรุนแรง ธุรกิจท้องถิ่นจำนวนมากพังเป็นโดมิโน การท่องเที่ยวซบเซา และราคาพลังงานสูง ทำให้ประชาชนออกมาประท้วงรัฐบาลไม่หยุด ในเวลาเดียวกันรัสเซียกลับเสริมฐานเศรษฐกิจของตนอย่างมั่นคง ปริมาณส่งออกพลังงานไปจีนและอินเดียเพิ่มขึ้นจนเป็นระดับสูงสุดในประวัติศาสตร์ ทำให้เศรษฐกิจรัสเซียมีรายได้ทดแทนยุโรปได้อย่างไม่สะดุด ขณะเดียวกันมอสโกขยายบทบาทในกลุ่ม บริกส์ เพื่อสร้างระบบการเงินคู่ขนาน ลดการพึ่งพาดอลลาร์และยูโรไปทีละขั้น ทั้งหมดนี้ทำให้ยุโรปต้องแบกรับแรงสั่นสะเทือนรุนแรง ขณะที่รัสเซียกลับยืนหยัดได้อย่างมั่นคง สงครามครั้งนี้จึงไม่ได้จำกัดอยู่แค่สนามรบ แต่ขยายสู่สงครามเศรษฐกิจระดับโลก ที่ปูตินกำลังเป็นผู้คุมจังหวะอย่างเหนือชั้น หลังจากเผชิญมาตรการคว่ำบาตรจากตะวันตกหลายระลอก มอสโกไม่ได้ยืนรอให้แรงกดดันบีบจนหมดทางหายใจ แต่เลือกเดินเกมใหม่อย่างมีชั้นเชิง นั่นคือการพลิกแกนเศรษฐกิจจากยุโรปไปสู่เอเชียและกลุ่มประเทศกำลังขึ้นของโลก การส่งออกพลังงานของรัสเซียไปยังจีนและอินเดียเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด ทั้งน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และถ่านหิน จนกลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ทดแทนตลาดยุโรปที่หดตัวอย่างรวดเร็ว ความต้องการพลังงานสูงของสองยักษ์ใหญ่เอเชียทำให้เศรษฐกิจรัสเซียยังคงไหลเวียนมั่นคง และมีรายได้ต่อเนื่องแม้ถูกคว่ำบาตรจากตะวันตก พร้อมกันนั้นรัสเซียยังเดินเกมสร้างพันธมิตรระยะยาวผ่านกลุ่ม บริกส์ โดยผลักดันโครงการร่วมด้านการค้าการเงินและระบบการชำระเงินที่ไม่ต้องพึ่งพาเงินดอลลาร์หรือยูโร แนวคิดระบบเศรษฐกิจคู่ขนานเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ทั้งการใช้เงินท้องถิ่นในการค้าระหว่างประเทศ การตั้งกองทุนร่วม และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่อยู่นอกอิทธิพลของตะวันตก กระบวนการนี้ทำให้รัสเซียไม่เพียงเอาตัวรอดจากคว่ำบาตร แต่ยังค่อยๆสร้างระบบใหม่ที่แข็งแรงพอจะรองรับเศรษฐกิจของตนในระยะยาว ภาพรวมทั้งหมดนี้สะท้อนว่ารัสเซียไม่ได้เป็นฝ่ายถูกกระทำอย่างที่หลายประเทศตะวันตกคาดการณ์แต่กำลังตอบโต้ด้วยการสร้างเครือข่ายเศรษฐกิจใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม การเฉือนแกนทางเศรษฐกิจไปสู่เอเชียและบริกส์จึงไม่ใช่แค่การปรับตัวชั่วคราว แต่เป็นการปูทางให้มอสโกหลุดพ้นจากโครงสร้างเศรษฐกิจที่ตะวันตกเคยควบคุม และเดินหน้าสู่บทบาทใหม่ในระเบียบโลกที่กำลังก่อรูปขึ้นในศตวรรษนี้ ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่และการโจมตีทางทหารมอสโกกลับเปิดฉากใช้อาวุธอีกชนิดหนึ่งที่เงียบแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง นั่นคือกฎหมายซึ่งถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์เพื่อบ่อนทำลายความชอบธรรมของรัฐบาลเคียฟ จุดเริ่มต้นของประเด็นนี้เกิดขึ้นเมื่อประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี ตัดสินใจเลื่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคงและภาวะสงคราม ทำให้ยูเครนต้องอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกต่อเนื่องโดยไม่มีกำหนด แม้เหตุผลด้านการทหารจะฟังดูสมเหตุสมผล แต่ในทางกฎหมายระหว่างประเทศ การไม่จัดการเลือกตั้งตามวงรอบตามรัฐธรรมนูญถือเป็นปัญหาร้ายแรง เพราะทำให้ความชอบธรรมของรัฐบาลลดลงทันที เมื่อผู้นำไม่ได้รับมอบอำนาจผ่านการลงคะแนนตามกระบวนการปกติ สถานะของรัฐบาลบนโต๊ะเจรจาย่อมถูกตั้งคำถามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมอสโกก็มองเห็นจุดอ่อนนี้อย่างเฉียบคม ปูตินจึงประกาศเงื่อนไขชัดเจนสำหรับการกลับเข้าสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพสองข้อใหญ่ได้แก่ ยกเลิกกฎอัยการศึก จัดการเลือกตั้งที่เสรียุติธรรมและตรวจสอบได้ หากยูเครนไม่ทำตาม รัสเซียจะถือว่าข้อตกลงสันติภาพใดๆที่ลงนามไว้ ไม่มีผลผูกพันแม้สหรัฐหรือสหภาพยุโรปจะรับรองก็ตาม เพราะคู่เจรจาขาดสถานะทางกฎหมายที่สมบูรณ์ นี่คือจุดที่ทำให้รัฐบาลเคียฟตกอยู่ในกับดักทางกฎหมายแบบสมบูรณ์แบบ หากจัดการเลือกตั้งท่ามกลางสงคราม ความเสี่ยงต่อความวุ่นวายในประเทศ และการสูญเสียการควบคุมพื้นที่ยิ่งทวีขึ้น หากไม่จัดการเลือกตั้ง รัฐบาลก็หมดสิทธิ์บนโต๊ะเจรจา และถูกมองว่าไร้ความชอบธรรมในสายตานานาชาติ สถานการณ์นี้ทำให้ยูเครนไม่เพียงถูกบีบในสนามรบ แต่ยังถูกบีบในสนามกฎหมายที่รุนแรงไม่แพ้กัน รัสเซียจึงไม่ต้องใช้กระสุนเพียงอย่างเดียว แต่ใช้อำนาจทางกฎหมาย โจมตีจุดอ่อนที่ยูเครนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เป็นอีกหมากสำคัญที่ทำให้มอสโกได้เปรียบในเกมภูมิรัฐศาสตร์รอบใหม่นี้ เมื่อมองจากระยะไกล สงครามยูเครนไม่ได้เป็นเพียงการปะทะกันระหว่างสองประเทศเท่านั้น แต่กลายเป็นสนามทดลองของระเบียบโลกใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นต่อหน้าต่อตา โลกได้เห็นชัดว่ารัสเซียไม่ได้ใช้เพียงกำลังทหาร เพื่อบรรลุเป้าหมาย แต่ผสมผสานพลังในหลายมิติอย่างไร้รอยต่อ ทั้งทางทหาร พลังงาน การเงิน กฎหมาย และภูมิรัฐศาสตร์ เพื่อสร้างแรงกดดันต่อยูเครน และลดทอนความสามารถของตะวันตกในการสนับสนุนสงคราม ยุทธศาสตร์แบบหลายชั้นนี้มีเป้าหมายใหญ่ที่ลึกกว่าการยึดดินแดน นั่นคือการทำให้โครงสร้างอำนาจของโลกตะวันตกอ่อนแรงลง ขณะเดียวกันก็เพิ่มบทบาทของรัสเซียในระบบใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นร่วมกับจีน อินเดีย และกลุ่ม บริกส์ การขยายความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การใช้สกุลเงินท้องถิ่น และการเชื่อมโยงด้านพลังงาน ทำให้รัสเซียค่อยๆก้าวเข้าสู่ตำแหน่งศูนย์กลางใหม่ของซีกโลกตะวันออก ในอีกด้านหนึ่ง ยูเครนกลับถูกบีบอยู่ตรงจุดตัดของวิกฤตหลายระดับ ด้านหน้าเผชิญแรงกดดันจากสนามรบที่รัสเซียรุกคืบอย่างต่อเนื่อง ด้านหลังต้องรับมือกับเศรษฐกิจที่อ่อนแรง การขาดแคลนยุทโธปกรณ์ และความช่วยเหลือจากตะวันตกที่เริ่มลดลง พร้อมกันนั้นยังเผชิญปัญหาทางกฎหมายและการเมืองภายในที่ทำให้สถานะบนเวทีเจรจายิ่งสั่นคลอน ดังนั้น สงครามยูเครนจึงไม่ใช่เพียงความขัดแย้งเชิงพื้นที่ แต่เป็นเวทีที่สะท้อนการแข่งขันระดับมหาอำนาจ และเป็นสัญญาณบอกว่าโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการจัดระเบียบใหม่ที่หลายฝ่ายต้องปรับตัว แข่งขัน และแย่งชิงพื้นที่อิทธิพลมากกว่าที่เคยเกิดขึ้นในหลายทศวรรษที่ผ่านมา เมื่อวิเคราะห์ให้ลึกลงไป ข้อความสำคัญที่ซ่อนอยู่ในภาพรวมทั้งหมดคือ รัสเซียไม่ได้ตั้งเป้าชนะอย่างรวดเร็ว แต่เลือกยุทธศาสตร์ที่มั่นคงกว่า นั่นคือ ไม่ต้องชนะเร็ว แต่ต้องไม่แพ้ และยืดเวลาให้คู่แข่งหมดแรงการรบแบบบั่นทอน ทำให้ยูเครนและพันธมิตรสูญเสียทรัพยากรอย่างต่อเนื่อง ขณะที่รัสเซียยังรักษากำลังและความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ไว้ได้อย่างมั่นคง ในเวลาเดียวกัน ฝ่ายตะวันตกเริ่มแสดงสัญญาณความเหนื่อยล้า ทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคม ราคาพลังงานสูง อุตสาหกรรมสะดุด การเมืองภายในแตกแยก รวมถึงการถูกโต้กลับทางเศรษฐกิจจากมอสโก ทำให้ความเป็นเอกภาพของตะวันตกลดลงอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ส่วนยูเครนกำลังเผชิญความเสี่ยงหนักสามด้านพร้อมกัน กองทัพอ่อนแรงในสนามรบ ความช่วยเหลือจากพันธมิตรลดลง และสถานะทางกฎหมายที่ถูกมอสโกบีบอย่างแยบยล หากยูเครนไม่สามารถกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาได้ด้วยสถานะที่ชอบธรรม ประเทศก็อาจค่อยๆ ถูกโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสารที่ซ่อนอยู่ในภาพใหญ่ของสงครามครั้งนี้ รัสเซียไม่จำเป็นต้องเร่งรบ เพียงเดินเกมช้าแต่มั่นคง ก็สามารถทำให้คู่แข่งอ่อนล้าจนหมดทางเลือกได้ในที่สุด ท่ามกลางความปั่นป่วนของโลก สงคราม ยูเครนรัสเซีย การแย่งชิงพลังงาน และการต่อสู้ทางเศรษฐกิจ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ความแข็งแรงไม่ได้มาจากการชนเดี่ยวๆ แต่เกิดจากการวางแผนยาวและใช้ทุกทรัพยากรให้เป็นประโยชน์ที่สุด รัสเซียไม่ได้เร่งเอาชนะ แต่เลือกเดินเกมอย่างมั่นคง บั่นทอนคู่แข่งทีละชั้น ขณะที่ตะวันตกเองก็เริ่มเหนื่อยล้า เพราะปัญหาภายในที่สะสมมานาน บทเรียนนี้สะท้อนถึงชีวิตของเราเช่นกัน ในเวลาที่โลกผันผวน สิ่งสำคัญไม่ใช่การเร่งคว้าชัยชนะ แต่คือการรู้จักรักษาพื้นที่ของตัวเอง อดทน มั่นคง และมองเกมให้ยาวกว่าเดิม ผู้ที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่แข็งที่สุด แต่คือคนที่ปรับตัวได้เร็วและใช้พลังงานอย่างฉลาด สำหรับผู้สูงอายุไทยที่ติดตามการเมืองโลก บทเรียนนี้เตือนว่าเราควรจับตาการเปลี่ยนแปลงของมหาอำนาจ เพราะมันส่งผลถึงเศรษฐกิจพลังงาน ค่าใช้จ่าย และความมั่นคงในชีวิตประจำวันของเรา สิ่งที่ทำได้คือเก็บข้อมูลให้รอบด้าน ไม่ด่วนสรุป และเตรียมตัวรับมือโลกที่ไม่แน่นอนอย่างมีสติและปัญญา